ตรุษจีนทำไมมาไม่ตรงกันสักปี บางปีก็มาเร็วเป็นเดือนมกรา บางปีก็ไปช้าถึงมีนา มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตรุษจีนเนี่ยจะคล้ายกับวันวิสาขบูชาหรือลอยกระทงของไทยแหละครับ ที่จะไม่ได้ยึดวันตามปฏิทินสากล แต่จะไปยึดตามปฏิทินการเกษตรของจีน หรือภาษาจีนกลางเนี่ยจะเรียกว่าหนงลี่ แล้วสองปฏิทินนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะ ปฏิทินสากลหรือชื่อที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือปฏิทินเกรกอเรียน จะยึดการเคลื่อนที่ของดวงดาว และดวงอาทิตย์มากำหนดวันเวลา ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เราจะกำหนดที่ หนึ่ง ปีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วัน การโคจรของโลกเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันกว่าๆ ซึ่งไอ้เจ้ากว่าๆนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกๆ สี่ ปีจะต้องมี ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์หนึ่งครั้ง ซึ่งเราจะเรียกปีที่มี ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ว่าปีอธิกมาสนั่นเอง ในขณะที่เจ้าหนงลี่เนี่ยจัดเป็นยินหยางเหอลี่ พูดให้เข้าใจยากๆก็คือปฏิทินจันทรสุริยคติ เป็นปฏิทินที่มีพื้นฐานจากการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์มากำหนดวันเวลา ซึ่งจากขึ้นหนึ่งค่ำรอบที่หนึ่งไปจนถึงขึ้นหนึ่งค่ำรอบที่สอง มันมีเวลาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้าสาม วัน ตรงเศษส่วนตรงนี้เนี่ยคนจีนก็เลยจะกำหนดเดือนในหนงลี่เป็น ยี่สิบเก้า วันกับ สามสิบ วัน จะเรียกว่าเสี่ยวเย่แล้วก็ต้าเย่ยังไงก็ตามบวกกัน สิบสอง เดือนเนี่ยมันยังได้แค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบสี่ถึงสามร้อยห้าสิบห้า วันเอง เพราะฉะนั้นเจ้าปฏิทินจันทรคติสุริยคติเนี่ยก็เลยต้องมีวิธีแก้ เพราะมันไม่ตรงกับการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเจอฤดูหนาวในฤดูที่ควรจะเป็นใบไม้ผลิก็ได้ พี่จีนก็เล่นใหญ่เสมอแล้วครับ จะเพิ่มทำไมแค่วันเดียวเหมือนปฏิทินสากล เพิ่มมันไปละเจ็ดเดือนทุก สิบเก้า ปีก็ทำให้ชดเชยส่วนที่หายไปของการโคจรของโลกได้ ถึงตรงนี้ก็แบบอะไรอะปฏิทินเยอะแยะงงไปหมดประเด็นอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ เราเริ่มเห็นภาพแล้วไหมฮะว่าเดือนมันไม่มีทางตรงกันระหว่างสองปฏิทินอ่าเจ้าตรุษจีนเนี่ยมันก็อยู่ช่วงต้นของเดือนหนึ่งในหนงลี่มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าตรุษจีนเนี่ยจะเวียนไประหว่างมกรากุมภาและมีนา แล้วก็จะวนไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนั่นเอง นั่นแหละครับ เรื่องราวของตรุษจีนว่าทำไมเนี่ยถึงวนไปวนมา แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับจีนๆเนี่ยตามกันไปได้เลยจะได้ไม่พลาด